สุขดีมีความสุขโนโยไปใหม่ก็ชมห้องน้ำก็เก่าให้ใช้ล้ายสะอาดตอดภยัยสวัสดีค่ะโรงเรียนบ้านโคกล้ำสอพอปอุอดรธานีเขต1ยินดีต้อนรับค่ะวันนี้พวกเราจะพาไปชมสุขาดีมีความสุขไปกันเลยดีมีความสุขไปกันเลย นี่คือห้องน้ำชายนี่คือห้องน้ำหญิงว้าวนะคะสุดสุดยอดเลยสุข้าดีมีความสุขด้วยหนึ่งสะอาดสองสะดวก